พวกเราคือเปตอง AccBA ที่หลายคนคิดว่าไม่เท่ พวกเราคือเปตอง AccBA และแน่นอนว่าพวกเรามีเหรียญทอง พวกเราเปตอง AccBA ทำอะไรกันบ้างไปดู
เปตองสานสัมพันธ์ เพิ่มความแน่นแฟ้นตั้งแต่น้องปี 1ไปจนถึงพี่ปี 4 และยังได้ connection ดีๆ จากพี่ๆอีกมากมาย กีฬาเฟชชี่ โดยเราจะมีการซ้อมให้น้องๆในทุกๆเย็น เพื่อไปคว้าเหรียญทองกันนะครับ แต่น้องๆไม่ต้องกังวลว่าการซ้อมจะเคร่งเครียดนะครับ เพราะเรามีพี่ๆที่น่ารักคอยดูแลน้องๆตลอดการซ้อม นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมงานวัดเอกบาร์และกีฬาสีประจำปีอีกด้วย และที่สำคัญชมรมเรานะครับอยู่กันแบบพี่น้อง ใครไม่มีรถขอแค่ไลน์มาบอก เดี๋ยวพี่ไปรับ ถ้าซ้อมเสร็จแล้วหิวข้าว เดี๋ยวพวกพี่ๆก็จะพาไปครับ ส่วนสวัสดิการอื่นๆ ก็ต้องมารอเจอกันในชมรมนะครับ
อ้าวแล้วเกณฑ์การรับสมัครมีอะไรบ้างคะ
ชมรมของเราไม่มีเกณฑ์การรับสมัครค่ะ แต่เพียงแค่น้องๆมีความสนใจ พี่ๆในชมรมก็พร้อมที่จะ train น้องๆให้มีทักษะมากขึ้นค่ะ
แล้วมาเจอกันเปตอง AccBA 2567 เย้